อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีอ่านักเรียนนักศึกษานักเรียนทุกคนนะครับผม ก็วันนี้ก็มาเจอกับอาจารย์อีกแล้วนะครับ ในบทที่สองนะครับผมบทเกี่ยวกับ print advertisement print advertisement print ตัวนี้เป็นคำนามนะครับผมแปลว่าสื่อสิ่งพิมพ์ ถ้า advertisement แปลว่าโฆษณาแน่นอนครับว่าเขาบอก print advertisement ก็คือสื่อโฆษณาหรือสื่อสิ่งพิมพ์ที่เป็นโฆษณานั่นเองอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าเขาพูดถึงอะไรบ้าง print advertisement ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมารู้กันก่อนว่า ตัว advertisement เนี่ยคืออะไรนะครับ advertisement คือโฆษณานั่นเองหรือ advertise นะครับผม advertisement sometimes called ad ads นะครับผมก็คือว่า advertisement เนี่ยบางครั้งนะครับเขามีตัวย่อว่า ads นะครับผม are a form of marketing communication แน่นอนครับในสื่อของ advertisement หรือว่าสื่อที่เป็นโบรชัวร์หรือจะเป็นอะไรก็ตามนะครับผมเขาจะเป็นสื่อที่เป็นสื่อการสื่อสารที่เกี่ยวกับการตลาดโดยตรงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการลดราคาการมีของอะไรใหม่หรืออะไรแถมอะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมเขาจะใช้เป็นโบรชัวร์หรือเขาใช้เขาจะใช้สื่อประเภท advertisement เนี่ยแหละครับเป็นตัวที่ล่อซื้อผู้บริโภคนะครับผมให้เป็นเหยื่อการตลาดนั่นเองนะครับผมแล้วเขาบอกว่าอะไร use to encourage and persuade audience นะครับผมก็คืออย่างที่อาจารย์บอกไปว่าเป็นการล่อซื้อผู้บริโภคนะครับ ให้ผู้ให้ผู้บริโภคได้เห็นนะครับผมทั้งใคร reader ครับคนที่ผู้นำนั่นเอง reader listener คือผู้ฟังนะครับ หรือคนที่ดูนะครับ คนที่ดูตามสื่อต่างๆ ก็คือ viewer นั่นเองนะครับผมเขาบอกว่าเขาบอกว่า to take or continue to take some action ก็คือว่าเหมือนว่าเขาจะดูว่ามีปฏิกิริยาครับผม There are notice or announcement announcement ตัวนี้เป็นประกาศนะครับ A N N O U N C E M E N T S announcement ตัวนี้เป็นประกาศนะครับ ก็คือว่าเขาจะเป็นเหมือนทำเป็นใบประกาศนะครับผม in public promoting a product service or event นะครับผมเขาจะประกาศเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับการลดราคาต่างๆนะครับ หรือเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือเกี่ยวกับการบริการหรือแม้กระทั่งอีเวนต์หรืองานต่างๆนะครับผมอ่ะแล้วคราวนี้เรามาดูที่ตึกตัวสื่อเขียวๆเนี่ยลูกเขาบอกว่า print media has always been a popular advertising option print media เนี่ยหรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์ที่เป็นอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นโบรชัวร์ไม่ว่าจะเป็นนิตยสารหรืออะไรก็ตาม แน่นอนอยู่แล้วว่าพวกนี้เป็นที่นิยมของพวกการโฆษณานะครับเป็น advertising option คือเป็นเครื่องมือในการโฆษณาได้ง่ายเลยนะครับเขาบอกว่าอะไร The print media come in promotional brochure นะครับ print media เนี่ยก็เลยมาเป็นการ promotional brochure คือว่าเป็นสิ่งก็คือเป็นโบรชัวร์สำหรับการโปรโมทสินค้า หรือจะเป็น leaflet หรือจะเป็น flyer หรือจะเป็น handbill หรือจะเป็น all pamphlet for advertise for advertising purposes นะครับเพื่อจุดประสงค์ต่างๆในการโฆษณาคำว่า pamphlet ตัวนี้ไม่ใช่ pamphlet ที่ให้เด็กไม่ใช่ pamphlet ผู้สูงอายุไม่ใช่ pamphlet ของเด็กนะลูก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า pamphlet มันคืออะไรนะคราวนี้เรามาดูต่อเขาบอกว่าอะไรลูก brochure and pamphlet นะครับ brochure and pamphlet ถามว่ามันเหมือนกันยังไงนะครับเขาเขาบอกว่า are nearly the same thing สองอย่างนี้มันเหมือนกันหนูลองนึกสภาพนะครับโบชัวมันเป็นแผ่นปิดก็มีนะครับผมหรือจะเป็นแผ่นพับก็มีนะทำแล้วเขาก็เลยสามารถใช้คำว่า pamphlet ได้เพราะ pamphlet เนี่ยคือการที่สมมติว่าหนูเด็กฉี่หรือเด็กถ่ายนะครับผมเวลาทิ้งเขาพับลูก จะคล้ายๆกัน เขาเลยใช้คำว่า pamphlet ก็ได้นะครับผม Sometimes sometimes they can be used interchangeably. They are a small book เป็นหนังสือเล่มเล็กๆลูกนะครับผมส่วนประโยคสรุปง่ายๆเลยในประโยคนี้นะครับ หรือใน con con conversation นี้ หนูจะต้องหนูไม่ต้องไปอ่านอะไรเยอะลูก เขาพูดถึงอะไร เขาพูดถึงเกี่ยวกับว่า e pamphlet หรือโบชัวเนี่ยเขาเรียกได้เหมือนกันนะ มันคล้ายๆกันนะครับผม ซึ่งมันมีมีหน้าที่ทำอะไร มีมีหน้าที่เป็นสมุดเล่มเล็ก ๆ หรือเป็นหนังสือเล่มเล็กๆนะครับผม small book กับคอนเทนต์ต่างๆ และก็มีรูปภาพเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ product นะครับ Service การบริการหรืออีเวนต์ต่างๆ The purpose ลูกก็คือวัตถุประสงค์ของโบชัวเนี่ย ไว้สำหรับเก็บ reference ลูก reference คืออะไรแหล่งอ้างอิงต่างๆนะครับผม แหล่งอ้างอิงเกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆ ของพวกเขาที่ทำมาจากกระดาษนั่นเอง modulable paper paper นะครับ They contain นะครับผม they contain detail content detail information ตัวนี้แปลว่าเนื้อหาข้อมูลต่างๆนะครับผม and are commonly หรือจุดเฉพาะนะครับผม out and follow up reference after sale presentation ก็คือว่าเป็นการอ่าเป็นการข้อมูลพวกนี้จะเป็นการที่ว่าจะเป็นแหล่งอ้างอิงหลังจากที่มีการขายไปแล้วนะครับ sale presentation or display in like a place such as bank or doctor office นะครับผม They are usually only pick up นะครับ pick up แปลว่านำพาลูก pick up by party interest in finding out more about the product or service being offered ก็คือว่าพูดถึงการสนใจนะครับผมการสนใจว่าเกี่ยวกับการมองหาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือการบริการต่างๆที่ offer มานั่นเอง คราวนี้เรามาดูต่อ เขาบอกว่า uh, when reading any advertisement print media, the message delivery uh, delivered to customer นะครับ or reader to consist of consist of แปลว่าประกอบด้วยนะครับเขาบอกว่าเมื่อเมื่อได้อ่านเกี่ยวกับโฆษณานะครับผมหรือข้อความนะฮะที่ส่งมาให้กับลูกค้าแล้วเนี่ยมันจะมันจะประกอบด้วยอะไรบ้างหนึ่งครับ Product or service ก็คือสินค้าที่เป็นบริการหรือผลิตภัณฑ์นั่นเอง ที่ลองทดลองขาย trying to sell นะครับสองครับ to selling point that attract potential customer potential แปลความสามารถครับ เขาพูดถึงอะไร เขาพูดถึงลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายที่สามารถซื้อได้นั่นเองนะครับ อันที่สามลูก the price of the product or service นะครับ ก็คือว่าเป็นราคาของการบริการหรือราคาของผลิตภัณฑ์นั้นๆ อันที่สี่ลูก the contact information for potential customers so they can ask question ก็คือว่าเป็นการบริการหลังการขายก็ได้จะว่าอย่างนั้น หรือว่าจะเป็น call center ก็ได้ครับว่าอ่าคำถามที่ลูกค้าจะยิงมาหาเราว่า มีผลิตภัณฑ์แบบนี้ความสามารถแบบนี้ฉันมีแบบนี้ฉันสามารถซื้อได้ไหม หรือฉันอยากได้แบบนี้คุณสามารถลดให้ฉันได้ไหม call center หรือ contact information เขาจะเป็นคำตอบคำถามนี้เองนะครับ ก็คือว่า contact contact information ถ้าหนูนึกไม่ออกว่าทำไมต้อง call center หนูไปดูที่หน้าโบรชัวร์บางทีมันจะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ ลูกค้าสามารถโทรไปได้ตัวเล็กๆนะครับผมห้า other detail ลูก other detail หมายถึงข้อมูลอื่นๆนะครับผม ข้อมูลอื่นๆที่รวมอยู่ในเปาที่รวมอยู่ในเอ่อ product นะครับผม description ก็คือเนื้อหาทั่วไปนะครับผมที่ไม่ได้เป็นแบบว่าที่ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมอ่ะคราวนี้เรามาดูต่อที่เขาบอกว่าอะไร Sometimes some of the components are not stated or unclear ในบางครั้งลูก ในบางครั้งนะครับผมตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยหรือตัวที่เขาเสนอเราเนี่ยมันไม่ได้มีความชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ This depend on ลูก this depend on this depend on the purpose of the advertiser และเนี่ยแหละมันขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของการโฆษณา เขาเรียกว่าเหยื่อการตลาด อย่างบางทีบอกอุ้ยสามสิบเก้า บาทมันถูกมากเลยพอเข้าไปปั๊บตกชิ้นละ ไม่ใช่ตก สอง ชิ้น สามสิบเก้า บาท อันนี้ลูกค้าก็รู้สึกว่า fail เหมือนกันเนาะลูกค้าก็รู้สึกว่า fail เหมือนกัน ฉะนั้นแน่นอนลูกเขาเรียกว่าเหยื่อการตลาดแน่ๆถ้าสมมติว่าเราไม่ทำการ แล้วผมว่าเขาไม่ได้อ่าผู้ผู้อ่าผู้ขายเนี่ยเขาไม่ได้มาผู้บอกผู้บริโภคอย่างชัดเจนนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูต่อลูกในโบรชัวร์ที่หนึ่งในโบรชัวร์ที่หนึ่งเขาพูดถึงอะไรบ้าง ในโบรชัวร์ที่หนึ่งเขาพูดถึงอะไร เขามีอะไรบ้างลูก มีโลโก้นะครับ มีโลโก้นะลูกนะ มีอะไรอีก มีวันเวลา มีเบอร์โทรศัพท์ต่างๆ ในองค์ประกอบของโบรชัวร์นะลูกนะ บางทีกับองค์ประกอบของโบรชัวร์เนี่ย โบรชัวร์เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะเป็นต้องเป็นโบรชัวร์บิ๊กซี โบรชัวร์โลตัสอะไรต่างๆลูกนะครับ บางทีการโบรชัวร์จะมาในรูปแบบเหมือนกันโฆษณาเหมือนกันที่เขาแจกแจกแจกว่าเออเขาขอทำหน้านะคะ นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น เวลาเท่านี้เวลาเท่านั้น อันนี้แหละครับผมเขาเรียกว่าโบรชัวร์ได้เหมือนกัน อันหนึ่งลูก อันนี้ก็โบรชัวร์เหมือนกัน โบรชัวร์แต่นี้อันนี้คือโบรชัวร์อะไร โบรชัวร์ gift voucher ค่ะ สมมุติว่าถ้าสมมุติว่าตัวหนูเองเนี่ย ถ้าสมมุติว่าตัวหนูเองเนี่ย เกิดว่าอ่า เกิดว่าหนูไปในที่ที่หนึ่งหนูไปซื้อของแล้วเขาให้ gift voucher มา อันนี้ก็สามารถเป็นส่วนลดได้เหมือนกัน เขาบอกว่าอะไร win one of five one pound gift card every month ก็คือว่าเนี่ยมี gift card อย่างเงี้ยในทุกๆเดือนเลยนะนะคะ นี่คือหนึ่งในห้า gift card นะคะ ที่สามารถนำไปเป็นส่วนลดได้ อันนี้เขาเรียกว่า voucher discount ค่ะ voucher discount นั่นเองนะคะอ่ะอันต่อไป อันต่อไปคืออะไร brochure เหมือนกัน แต่คราวนี้มันมีอะไรลูก description ค่ะ description นี่คือข้อมูลค่ะ เขาเรียกว่า description ลูก ไอตัวหนาๆเนี่ยคืออาจจะเป็นคุณสมบัติของมัน หรืออาจจะเป็นวัตถุดิบวัตถุหลักของมันว่ามันเป็นยังไงนะคะ